สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวจะมาแป๋งแกงไก่ใส่วุ้นเส้น ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ว่าก๋านทำแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนี่ใส่หยังกั๋นพ่อง เฮามาเริ่มทำกั๋นเลยนะครับ ตั้งน้ำมันหื้อฮ้อนๆ แล้วก็เอาพริกแก๋งตี้เฮาตำไว้ใส่ลงไป ส่วนผสมของพริกแก๋งเดี๋ยวจะลงคลิปสั้นๆ ไว้หื้อในเพจนะครับ เฮาก็จะคั่วพริกแก๋งหื้อจ๋นหอม ถ้ามันหอมแล้วก็เอาไก่ตี้เฮาสับไว้ใส่ลงไป แล้วก็คั่วนะครับ คั่วมันเข้ากับพริกแก๋ง คั่วไปตวยก็จ๋ามไปตวยนะครับ ตี้จ๋ามนี่บ่ใจ้หยังอะ พริกแก๋งมันเด็ด <laughs> เฮาจะคั่วไก่หื้อมอกมันยาว หรือว่าแค่สะดุ้งแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็โกนนะครับ โกนๆๆ หื้อมันเข้ากั๋น ระหว่างตี้เฮารอหื้อไก่สุก เฮาจะไปแจ้วุ้นเส้นกั๋น วันนี้ก็จะใจ๊เป๋นวุ้นเส้นสดนะครับ บ่ต้องมาได้แจ้เมิน แต่ถ้าใผมีเวลารอได้ก็เอาวุ้นเส้นแห้งมาแจ้ก็ได้ พอแช่ได้ตี้ก็เทน้ำขว้างนะครับ แล้วก็เอามีดย่ำมาตัด ก๋านตัดก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบยาว บางคนก็ชอบสั้น พอตัดเสร็จเฮาก็จะมารอไก่หื้อมันเปื่อยนะครับ ถ้าไก่เปื่อยก็เอาใบบักขูดใส่ลงไป จะใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็โกน โกน โกน โกนหื้อมันเข้ากั๋น ก่อนตี้เฮาจะปรุงรส เฮาจะต้องมาจิมกั๋นก่อน ว่ารสชาติของแก๋งจะเป๋นอย่างใด เฮาจะได้ปรุงถูก เฮาก็จะปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยรสดี แล้วก็ใส่เกลือลงไปเหียหน้อย แล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น รอจ๋นน้ำแก๋งเดือดแหมกำนะครับ เฮาถึงจะมาจิมว่ารสชาติจะเป๋นอย่างใด ใผมักอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม พอได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วก็เอาวุ้นเส้นตี้เฮาตัดไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็โกน โกน โกนหื้อมันเข้ากั๋น ก๋านทำแก๋งไก่ใส่วุ้นเส้นนี่เฮาจะต้องเอาน้ำใส่นักหน้อยนะครับ พอเฮาเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปนี่นะ มันจะดูดน้ำ มันจะทำหื้อมันใก้ ถ้าเป๋นภาษากลางก็จะฮ้องว่าขยายตั๋วนั่นเอง จริงๆ แล้วตั้งใจ๋ว่าจะทำแก๋งหยวกกล้วยใส่ไก่มากกว่านะครับ แต่ไปเซาะหาตี้ไหนบ่มีสักตี้กำแล้วอะ <laughs> เกียมปะโต้ในเมืองนี่นะ พอวุ้นเส้นสุกก็เอาต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชี แล้วก็ผักจี หรือว่าผักชีฝรั่งตัดใส่ลงไป แล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋นแถมกำ กลิ่นนี่บ่ถ้าถามนะครับ ปะโต้ มันตึงอย่างหอมกำแล้วอะ อยากกิ๋นข้าวขนาด อย่างตี้บอกไปนะครับ ก๋านทำแก๋งไก่ใส่วุ้นเส้นนี่ต้องใส่น้ำแก๋งนักๆ ถ้าบ่อั้นจะเป๋นอย่างเอี้ย <laughs> แห้งแก๊กเด็กนะครับ ผ่ออย่างคั่วโฮ่อะ โกนเข้ากั๋นแล้วก็เอามาจัดใส่ถ้วยนะครับ หน้าต๋าคือน่ากิ๋นแต๊ๆ กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นี่นะ ปะโต้ มันตึงอย่างคือ แต่ว่าหื้อว่าดีก่อนกิ๋นก็เป่าเหียสักหน้อย บ่อั้นมันจะลวกปาก <laughs> ปากปองหมดอะ มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น แก๋งไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับ ถ้าได้หยวกกล้วยมาแหมสักหน่อยเนี่ยนะ เหมาะแต๊ๆ มีบ้านไหนภาคไหนจังหวัดไหนตี้ชอบกิ๋นเมนูนี้พ่อง คอมเมนต์มาบอกกั๋นหน่อย แต่ถ้าใผยังบ่เกยเยียะหรือว่าบ่เกยทาน ก็ไปลองทำต๋ามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยนะครับ ขอบคุณครับ